ตอนที่325แปลกประหลาด ปัง ปัง เสียงดังขึ้นสองครั้งศพของหลิวจิ้งทั้งสองคนถูกคนที่ลอบโจมตีสลัด ทิ้งลงพื้นตามอำเภอใจทำให้หางตาของฮานลี่กระตุกเล็กน้อย ในเมื่อมาแล้วก็ไม่ต้องไปอีกแล้วข้ากำลังขาดผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณ ในการบวงสรวงโลหิตอีก 2-3 คนพอดี คนคนนี้พูดประโยคนั้นเสร็จพลันยิ้มออกมาอย่างมืดมนเผยให้เห็นฟันขาวที่แน่นขนาดหน้าสยดสยอง สะท้อนแสงเข้ากับ แสงจันทราวิบวับ คนผู้นี้คาดไม่ถึงว่าจะเป็นฮ่องเต้แห่งแคว้นเยโวที่เมื่อครู่ยังมีท่าทีตื่นตระหนกเป็น อย่างยิ่งทว่าเขาในเลวนี้ไหนเลยจะยังมีท่าทีตื่นตระหนกหรือจนตรอกแม้สักนิดกลิ่น อายพลังยุทธบนร่างที่ไหลเวียนอยู่ไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ที่สวมอาภรณ์สีฟ้าเลยแม้แต่น้อย คาดไม่ถึงว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณขั้นสูงสุดเช่นกัน เมื่อสัมผัสได้ถึงพลังยุทธของคนคนนี้ สีหน้าของฮานลี่ก็ยิ่งแข็งค้างขึ้น ไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าเมื่อครู่เขาใช้เคล็ดวิชาอะไร คาดไม่ถึงว่าจะสามารถปกปิดพลังยุทธ จากพลังสัมผัสของทุกคนจากหุบเขาใบเฟืองเหลืองได้ ทำให้ทุกคนไม่สามารถสัมผัสได้ เลยสักนิดนี่จึงทำให้ฮานลี่คิดถึงตอนแรกที่ได้พบกับองค์ชายน้อยและผู้ดูแลหวังทั้ง สองคนเขาก็ไม่อาจสัมผัสพลังยุทธที่ไหลเวียนอยู่ในตัวของพวกเขาเช่นกัน เพียงแต่ ครั้งนี้ความรู้สึกลางสังหรณ์แปลกประหลาดล้วนไม่ปรากฏขึ้น นี่จึงทำให้ฮานลี่ยิ่งรู้สึก หวาดกลัวและระมัดระวังมากขึ้น ฮานลี่ดีดนิ้วโลกเกล็ดสีขาวและยุทธภัณฑ์กระดองเต่าพลันปรากฏขึ้นในเวลา เดียวกันเคลื่อนไหวรอบกายของเขาอย่างช้าๆ เฉินเฉียวเชี่ยนซ่งเหมิงและพรรคพวกที่อยู่ด้านข้างต่างก็มองไปยังฮ่องเต้แคว้นเยโว กับชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าด้วยสีหน้าตึงเครียดและปล่อยยุทธภัณฑ์ออกมาเช่นกัน ปกป้องร่างกายของตนเองเอาไว้อย่างแน่นหนาเมื่อเห็นฮานลี่และพวกมีท่าทางเหมือนกับเผชิญกับศึกอันใหญ่หลวง หลังจากที่ ฮ่องเต้แคว้นเยโวและชายที่สวมอาภรณ์สีฟ้ามองสบตากันแล้วก็หัวเราะเห่อเสียง เย็นออกมาในเวลาเดียวกัน ต่อจากนั้นเห็นร่างของชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าสั่นไหว ทันใดนั้นพลันปรากฏอยู่ที่ จุดซึ่งห่างออกไป10 กว่าจ้างงอที่นั่นมีกองน้ำแข็งส่องแสงวิบวับอยู่ นั่นก็คือศพของปีศาจ น้ำแข็งที่ถูกฮานลี่ฟันจนแหลกละเอียด ชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าไปอยู่ตรงหน้า พลันยื่นมือไปจับกองเศษน้ำแข็งเบาๆ ไข่มุกสีฟ้าหนึ่งเม็ดพลันส่งเสียงแกรกออกมาเล็กน้อยบินออกจากศพของปีศาจ น้ำแข็งมาอยู่บนมือของเขา ในเวลาเดียวกันนั้นฮ่องเต้แคว้นเยโวที่น่าซื่อใจเหี้ยมก็แอวกกายไปตรงจุดที่สอง ผู้รับใช้โลหิตเสียชีวิตเพราะถูกวิหกเพลิงซึ่งเป็นสมบัติที่แท้จริงหลอมละลาย เขายื่นมือ ออกมาตบลงไปที่พื้นอย่างรุนแรงไข่มุกสีทองและสีเหลืองสองเม็ดพลันทะลุออกมา จากพื้นดินและบินมาอยู่บนมือของฮ่องเต้แคว้นเยว่อย่างเชื่อฟัง นี่คือฮานลี่เห็นไข่มุก 2-3 เม็ดนั้นก็เชื่อมโยงไปถึงไข่มุกสีเขียวก่อนหน้านี้และคาด เดาอะไรขึ้นมาอย่างเงียบๆในใจรู้สึกตึงเครียดขึ้นมาในทันที เขายังคิดไม่ออกว่าจะทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ ได้แต่คาดไม่ถึงว่าสิ่งของจะปรากฏอยู่เบื้องหน้าแล้ว ของพวกนี้จะต้องเป็นยาโลหิตเบญจธาตุที่องค์ชายน้อยเคยพูดเอาไว้ว่า เกี่ยวข้องกับระดับหลอมรวมเป็นแน่แต่แค่ที่นี่มีแค่4 เม็ดเท่านั้นแล้วอีกเม็ดล่ะ ฮานลี่กำลังตกตะลึงและดีใจอย่างสุดๆอยู่นั้นฮ่องเต้แคว้นเยโว่และชายผู้ซึ่งสวม อาภรณ์สีฟ้าก็รับไข่มุก 2-3 เม็ดนั้นมาแล้วแสดงสีหน้าที่ดีอกดีใจเช่นกันพวกเขาต่างยืนแหงนหน้าขึ้นหัวเราะกับท้องฟ้าอย่างบ้าคลั่งหลังจากนั้นก็เหลือบ ตามามองฮานลี่และพวกด้วยสายตาเย็นชาไม่ปกปิดกลิ่นอายสังหารที่เผยออกมาเลย สักนิดนี่จึงทำให้ทางด้านฮานลี่ต่างงอดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสี ขึ้นไปบนฟ้าให้หมดหลังจากที่ฮานลี่คิดทบทวนแล้วทันใดนั้นพลันตะโกนขึ้น หลังจากนั้นเรือเทวลมปรากฏตัวขึ้นส่วนคนก็ชิงบินขึ้นไปบนฟ้าก่อน คนอื่นๆได้ยินแล้วต่างก็ตกตะลึงแต่คนที่มีความมั่นใจในตัวของฮานลี่ไม่ธรรมดา ซ่งเหมิงและคู่บำเพ็ญเพียรของศิษย์พี่หญิงเสวี่ยอหงต่างก็ตระหอนกอได้และบินขึ้นไป บนฟ้าพร้อมกันตามที่ฮานลี่เอ่ยมีเพียงเฉินเฉียวเชี่ยนที่ได้ยินคำพูดของฮานลี่แล้ว ลังเลเล็กน้อยแต่สุดท้ายก็ดึงจงเว่ยเหนียงที่อยู่ด้านหลังบังคับยุทธภัณฑ์ขึ้นมาอยู่บน ท้องฟ้าฮ่องเต้แคว้นเยโว่และผู้ที่สวมอาภรณ์สีฟ้าเห็นเช่นนั้นบนใบหน้าพลันแสดงความ แปลกประหลาดแอวบหนึ่งแต่ต่อจากนั้นก็ยิ้มอย่างเย็นชาออกมาในเวลาเดียวกันคน สองคนที่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยสักนิดแต่กลับเผยรอยยิ้มที่แปลกประหลาด เหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันให้ฮานลี่นี่จึงทำให้ฮานลี่รู้สึกใจชาวาบ เจ้าเด็กพวกนี้มีปฏิภาณไหวพริบรวดเร็วจริงๆดูแล้วต้องให้เจ้ามอบร่างให้ข้า ก่อนแล้วของข้าไม่ใช่ของเจ้าหรือเอาไปก็ได้แล้วบทสนทนาต่อมาของฮ่องเต้แคว้นเยโว่และชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าสองคนดูราบเรียบ แต่ในคำพูดกลับมีแต่เนื้อหาที่แปลกประหลาดทำให้ฮานลี่และเฉินเฉียวเชี่ยนและ พวกรู้สึกได้ถึงความหนาวสะท้านศิษย์น้องฮานพวกเขากำลังพูดอะไรกันซ่งเหมิงขยับเข้ามาข้างกายของฮานลี่เอ่ยถามพลางกลืนน้ำลายลงคอเมื่อเห็นสหายร่วมสำนักตกตายอย่างน่าอนาถจำนวนมากอยู่ตรงหน้าถึงแม้ว่าจะ เป็นซ่งเหมิงที่รักในการต่อสู้ยังไม่มีอารมณ์กล้าหาญฮึกเหิมไม่เกรงกลัวฟ้าดินที่ถาม ฮานลี่ในครานี้ก็เพื่ออยากจะรู้สึกสบายใจขึ้นมาสักนิดถึงอย่างไรเสียในสายตาของเขา ฮานลี่ก็ให้ความรู้สึกลึกลับอยู่ส่วนหนึ่งทำให้เขารู้สึกว่าพึ่งพาได้อยู่หลายส่วน ฮานลี่ได้ยินแล้วก็ยิ้มขมขื่นอยู่ในใจเล็กน้อยขณะมุมปากกระตุกคิดจะพูดอะไร นั้นฉากที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ก็ทำให้ใบหน้าของเขาเปลี่ยนสีเป็นอย่างมากกลืนคำพูดที่ กำลังจะพูดลงไปทันทีเฉินเฉียวเชี่ยนยิ่งกรีดร้องออกมาอย่างไร้ซุ้มเสียงดึงความ สนใจให้ซ่งเหมิงที่กำลังอกสั่นขวัญแขวนมองตามไป เห็นเพียงฮ่องเต้แคว้นเยว่ยื่นมือข้างหนึ่งทะลวงเข้าไปที่ทรวงอกของชายที่สวม อาภรณ์สีฟ้าและชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าก็กางแขนทั้งสองข้างออกไม่มีท่าทางดิ้นรน เลยแม้แต่น้อยและยังยิ้มน้อยๆด้วยสีหน้าปกติ ต่อจากนั้นร่างของชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าและฮ่องเต้แคว้นเยว่พลันเปล่งแสงสีโลหิต บาดตาออกมาทั้งยังหลั่งไหลเข้าไปตรงแขนของฮ่องเต้แคว้นเยว่ข้างที่ทะลุเข้าไปใน ทรวงอกของผู้ซึ่งสวมอาภรณ์สีฟ้าทำให้แสงสีโลหิตของทั้งสองเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ต่อจากนั้นลำแสงสีโลหิตบนตัวของชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าพลันเริ่มทะลักเข้าไปในร่าง ของฮ่องเต้แคว้นเยว่อย่างบ้าคลั่งมันเหมือนกับถูกฮ่องเต้แคว้นเยว่ดูดพลังไปและ เป็นฝ่ายยินยอมส่งตัวเองเข้าไปเองจึงทำให้ซ่งเหมิงเห็นแล้วตกตะลึงจนอ้าปากค้าง หลังจากนั้นลำแสงโชติช่วงบนร่างของชายผู้ซึ่งสวมอาภรณ์สีฟ้าก็ค่อยๆอ่อนแอ ลงผิวหนังค่อยๆแห้งเหี่ยวลงและแสงสีโลหิตบนตัวของฮ่องเต้แคว้นเยว่กลับยิ่ง แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆใบหน้าค่อยๆอ่อนเยาว์ขึ้นนี่มันเคล็ดวิชานอกรีตอะไรกันซ่งเหมิงเอ่ยอย่างไร้เสียงด้วยความตกตะลึงแต่สีหน้าของฮานลี่ในครานี้กลับมืดครึ้มอย่างหาที่เปรียบมิได้จึงไม่สนใจความตก ตะลึงและหวาดกลัวของศิษย์พี่ซ่งหลังจากที่สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็สะบัดมือ ออกไปข้างนอกอย่างรุนแรงยันธาตุเพลิงจำพวกงูเพลิงและลูกบอลไฟจำนวนนับไม่ถ้วนต่างก็แย่งกันพุ่ง ออกไปจากมือของเขามุ่งไปหาฮ่องเต้แคว้นเยโวและผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าด้านล่างมี มากกว่า200ใบนี่เป็นยันธาตุไฟที่ฮานลี่มีอยู่ในตัว ผลลัพธ์คือยันวิเศษพวกนี้กลายเป็นเคล็ดวิชาธาตุไฟครอบคลุมเต็มท้องฟ้าคลื่น เปลวเพลิงขนาดมหึมาถลานเข้าไปอย่างดุดันอานุภาพของมันเหนือกว่าแม้กระทั่ง สมบัติที่แท้จริงอย่างวิหกเพลิงทว่าผู้ที่สามารถโยนยันออกไปมากกว่า100ใบใน คราวเดียวกันนอได้นั้นเหมือนจะมีอยู่ไม่กี่คนในโลกของผู้บำเพ็ญเพียรถึงอย่างไรเสียนั่น ก็ยังเป็นยันอาคมและนั่นเท่ากับศิลาวิญญาณจำนวนหลายร้อยก้อนเชียวนะ ความยิ่งใหญ่ของอานุภาพในครั้งนี้ทำให้ซ่งเหมิงเฉินเฉียวเชี่ยนและพรรคพวก ตกใจจนสะดุ้งแม้แต่จงเว่ยเหนียงที่กำลังเหม่อลอยก็กระพริบตาอย่างสับสนจ้องไปที่ นั่น2-3 ครั้งและฮ่องเต้แคว้นเยโว่ที่อยู่ด้านล่างซึ่งเพิ่งจะเริ่มก็ถูกฉากนี้ทำให้ตกใจ เป็นอย่างมากแต่ต่อจากนั้นก็มองออกว่าของพวกนี้เป็นเพียงเคล็ดวิชาระดับต่ำ เท่านั้นจึงไม่เห็นค่าที่จะไปให้ความสนใจกับมัน เขารู้ดีเป็นอย่างมากว่าจากลำแสงสีโลหิตที่ปกป้องร่างกายของตนเองนั้น เคล็ด วิชาพวกนี้ไม่อาจทำร้ายตนเองได้ ดังนั้นจึงสนใจสิ่งสำคัญตรงหน้าดีกว่า ขอแค่หลอม รวมสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้การสังหารอีกฝ่ายก็เป็นเรื่องที่ง่ายดายราวกับล้วงไปหยิบของ ในกระเป๋าแล้ว ตอนที่แววตาของฮ่องเต้แคว้นเยโว่มีแววหวาดผวาแอวบผ่านไปนั้น เปลวเพลิงเต็ม ท้องก็ปกคลุมชายที่สวมอาภรณ์สีฟ้าซึ่งอยู่ตรงข้ามเอาไว้เกิดเป็นเสียงระเบิดดังสนั่น อย่างที่คิดเอาไว้ไม่ว่าเสียงระเบิดจะดังเสียดแก้วหูขนาดไหน เปลวเพลิงมากมาย มืดฟ้ามัวดินเพียงใดลำแสงสีโลหิตที่อยู่บนร่างของฮ่องเต้แคว้นเยโว่และชายที่สวม อาภรณ์สีฟ้าซึ่งอยู่ตรงข้ามล้วนปลอดภัยไร้การบาดเจ็บ ลำแสงสีโลหิตที่อยู่บนร่างของ ชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้ามีกว่าครึ่งที่เคลื่อนย้ายไปบนร่างของฮ่องเต้แคว้นเยโว่และใน ครานั้นฮ่องเต้แคว้นเยโว่ก็เปลี่ยนเป็นคนอายุ30กว่าปี นี่จึงทำให้ฮ่องเต้แคว้นเยโว่ เผยความรู้สึกดีอกดีใจออกมาเฉินเฉียวเชี่ยนและพวกในครานี้เห็นฮานลี่ลงมือแล้วก็ทยอยกันปล่อยยุทธภัณฑ์ ออกมาโจมตีลงไปด้านล่างถึงอย่างไรเสียดูแล้วสองคนนี้กำลังใช้เคล็ดวิชานอกรีต อะไรบางอย่างและไม่มีทางโจมตีกลับได้ นี่แน่นอนว่าต้องรีบจัดการกับสุนัขที่ตกน้ำ แต่ยุทธภัณฑ์ของพวกเขาเพิ่งจะปล่อยออกไป ลำแสงสีขาวแยงตาพลันระเบิด ออกมาจากฮ่องเต้แคว้นเยโว่และผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าสองคนนั้น ต่อจากนั้นพลันมีเสียง ระเบิดที่ดังสนั่นหวั่นไหวลำแสงสีขาวหดตัวครอบคลุมทั้งสองเอาไว้ข้างใน ลำแสงสีขาวผสมไปกับพลังลมปราณที่น่ากลัวรวมทั้งสีหน้าของฮ่องเต้แคว้นเยโว่ พลันเผยสีหน้าหวาดผวาออกมาเข้าไปอยู่ในครรลองสายตาของเฉินเฉียวเชี่ยนและ พรรคพวกอย่างชัดเจนทำให้พวกเขาทั้งตกตะลึงทั้งดีใจ มองไปทางฮานลี่พร้อมกัน อย่างมิได้นัดหมายเห็นได้ชัดว่าฉากนี้เป็นการลงมือของสหายร่วมสำนักที่อยู่ตรงหน้า แต่ฮานลี่ที่ตกอยู่ในครรลองสายตาของพวกเขาไม่มีสีหน้าดีใจเลยสักนิด สีหน้า กลับยิ่งมืดครึ้มขึ้น อย่าดีใจเร็วเกินไปนักเจ้าหมอนั้นยังไม่ตาย ฮานลี่มองไปทางพวกเขาด้วยสายตาราบเรียบพลางเอ่ยอย่างเย็นชา ประโยคนี้ ทำให้จิตใจของคนพวกนี้ตกตะลึงจนต้องรีบร้อนมองไป อย่างที่คิดไว้ถึงแม้ว่าหมอกควันและเถ้าธุลีจะปกคลุมทั้งหมด แต่พลังลมปราณ ของฮ่องเต้แคว้นเยโว่นั้นยังคงอยู่ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนว่ายังคงมีอยู่ก็ตาม แต่ก็สูญเสีย พลังยุทธไปไม่น้อย เมื่อใช้จิตสัมผัสได้ถึงทราบเรื่องราวเหล่านี้ ซ่งเหมิงและพวกสามคนก็มีชีวิตชีวา มากยิ่งขึ้นแต่ละคนต่างพากันออกคำสั่งกับยุทธภัณฑ์ของตัวเองและหมุนโคจรอยู่ บริเวณนั้นไม่หยุดนิ่งรอฮ่องเต้แคว้นเยว่ปรากฏตัวก็จะร่วมมือกันสังหารเขาให้ตาย และถือว่าเป็นการแก้แค้นให้กับการตายที่น่าอนาถของสหายร่วมสำนัก แคกเยี่ยม เยี่ยม แคกข้าช่างตาถั่วเสียจริงคิดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะเป็นผู้ที่ โหดเหี้ยมที่สุดในการเดินทางครั้งนี้เจ้าซ่อนยันอาคมเอาไว้เท่าไหร่กันแน่คาดไม่ถึงว่าแม้แต่ลำแสงโลหิตที่คุ้มครองร่าง ของข้าก็ต้านทานเอาไว้ไม่อยู่เสียงแหบแห้งดังออกมาจากกลุ่มควันนั่นแต่น้ำเสียง พลันค่อยๆนิ่งสงบขึ้นและยิ่งพูดน้ำเสียงก็ยิ่งเย็นเยียบขึ้นอากาศก็เพียงพอขึ้น ซ่งเหมิงและพรรคพวกหน้าเปลี่ยนสีเป็นอย่างมากแม้แต่ฮานลี่เองก็รู้สึกตกตะลึง เป็นอย่างยิ่งเมล็ดอัศนีสวรรค์ข้าคิดไม่ถึงเลยจริงๆว่าในโลกนี้จะมีผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้าง ปราณที่สามารถต้านทานเมล็ดอัศนีสวรรค์ได้และไม่ตายฮานลี่ถอนหายใจเอ่ยอย่างช้าๆและโบกมือคู่นั้นหุ่นเชิดอสูรและหุ่นเชิดทหาร ติดอาวุธ10 กว่าตัวพลันปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศเบื้องหน้าแต่ละตัวต่างก็เล็งไปที่เงา ของคนที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นเมื่อเห็นเงาของคนคนนั้นปรากฏตัวขึ้นยุทธภัณฑ์ทั้งหมดต่างสูญเสียการเชื่อมต่อ กับเจ้าของของพวกมันต่อจากนั้นฮ่องเต้แคว้นเยโวที่ทั้งตัวเต็มไปด้วยคราบโลหิตและ คราบสกปรกก็เดินออกมาจากกลุ่มควันสายที่เต็มด้วยความเครียดแค้นคู่นั้นจ้องมายัง ฮานลี่เขมองอ ตอนที่326ทะลวงวิญญาณโลหิตอ ฮานลี่ไม่ได้มองไปทางฮ่องเต้แคว้นเยโวด้วยสีหน้าโกรธแค้นสายตาของเขาจับจ้อง อยู่ที่แสงสีโลหิตจางๆรอบตัวของอีกฝ่าย กริชสีทองหนึ่งเล่มมีดสีม่วงแปลกประหลาดคู่หนึ่งกระบี่ยาวสีฟ้าเล่มหนึ่งลอย อยู่กลางอากาศภายในลำแสงสีโลหิตนั่นก็คือยุทธภัณฑ์ของซ่งเหมิงและพรรคพวก พวกมันในตอนนี้อยู่ในลำแสงสีโลหิตไม่ขยับดูแล้วคงจะสูญเสียพลังวิญญาณไป แล้วดวงตาของฮานลี่เปล่งแววมีความครุ่นคิดอยู่ดูแล้วลำแสงปีศาจที่ปกป้องคนคนนี้จะ เป็นยุทธภัณฑ์ชั่วร้ายธรรมดาธรรมดาเคล็ดวิชาชั่วร้ายน่าหวาดกลัวอะไรประเภทนั้นในตัว ของเขาก็มีเพียงเล็บมังกรดำคู่นั้นและยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เหลือเพียงคนคนนี้ที่ปรากฏตัวออกมาเพียงลำพังดูแล้ว ชายสวมอาภรณ์สีฟ้าที่เรียกตัวเองว่าผู้นำนิกายปีศาจทมิฬจะตายด้วยเมล็ดอัศนี สวรรค์จริงๆเมื่อคิดมาถึงตรงนี้จิตใจของฮานลี่ก็ผ่อนคลายลงแต่ไม่มีเจตนาที่จะปล่อย โอกาสให้อีกฝ่ายได้หายใจเลยสักนิดออกคำสั่งในสมองหุ่นเชิดอสูรที่อยู่เบื้องหน้า10 กว่าตัวก็เริ่มโจมตีศรลำแสงและเสาลำแสงหลากสีถูกปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องไม่ ขาดสายโจมตีไปยังอีกฝ่ายถึงแม้ว่าฝั่งของซ่งเหมิงและพวกจะหวาดกลัวที่ถูกแย่งยุทธภัณฑ์ไปจึงไม่กล้าใช้ ยุทธภัณฑ์อีกแต่เมื่อเห็นว่าฮานลี่เริ่มโจมตีแล้วก็บริกรรมคาถาพร้อมกันอย่างมิได้นัด หมายโยนเคล็ดวิชายันอาคมต่างๆลงไปข้างล่างไม่หยุดพวกเขาเข้าใจดีมีเพียง การโจมตีแบบรวดเดียวให้ศัตรูคนสุดท้ายแต่กระเจิงไปเท่านั้นพวกเขาถึงจะ สามารถรักษาชีวิตเอาไว้ได้หลุดพ้นจากฝันร้ายขององค์การตายอันน่าอนาถของสหายร่วม สำนักใดฮ่องเต้แคว้นเยโวที่อยู่ด้านล่างเห็นเช่นนั้นมีใบหน้าไร้ความรู้สึกแต่กลับโบกมือ กล่าวไปมาอยู่เบื้องหน้าเบาๆโล่แสงขนาดมหึมาสีโลหิตพลันต้านทานอยู่เบื้องหน้า ของเขาการโจมตีทั้งหมดต่างถูกลำแสงที่อัดแน่นเป็นรูปโล่ขนาดมหึมารับเอาไว้อย่าง ง่ายดายแต่ลำแสงสีโลหิตที่อยู่บนตัวของฮ่องเต้แคว้นเยโวเองพลันยิ่งเบาบางลง แม้กระทั่งให้ความรู้สึกสายไปมาจะล้มแหล่มิล้มแหล่นี่จึงทำให้การโจมตีของฮันลี่ และพวกที่อยู่ด้านบนยิ่งรุนแรงขึ้นฮ่องเต้แคว้นเยโวส่งเสียงเห่ออย่างเย็นชาออกมาครั้งหนึ่งควานหาเข้าไปใน หน้าอกเสื้อโดยไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาสักคำขวดเล็กๆสีเขียวเข้มก็พลันปรากฏอยู่บน มือของเขา เขาเทยาวิเศษที่มีขนาดเท่ากับดวงตาของมังกรออกมาหนึ่งเม็ดด้วยความ คล่องแคล่วยาวิเศษนี่มีลักษณะเป็นเม็ดสีแดงเข้มแผ่กลิ่นอายคาวโลหิตคละคลุ้งเข้า มาปะทะกับจมูกดูแล้วไม่ใช่ยาดีอะไรอย่างแน่นอนแต่ฮ่องเต้แคว้นเยโวก็โยนเข้าไปใน ปากอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อยโยนขวดทิ้งไปคาดไม่ถึงว่ายาขวดนี้จะบรรจุยาวิเศษ เอาไว้เพียงเม็ดเดียวเท่านั้นเมื่อยาวิเศษสีโลหิตเข้าไปอยู่ในท้องของฮ่องเต้แคว้นเยโวพลันทำให้เกิดเรื่องที่ ฮานลี่ต้องตกตะลึงขึ้นเห็นเพียงสีหน้าของฮ่องเต้แคว้นเยโวดูมีชีวิตชีวาขึ้นลำแสงสีโลหิตที่อยู่บนตัว กลับมาเปล่งประกายบาดตาอีกครั้งร่องรอยบาดแผลต่างๆภายนอกสลายหายไป ด้วยความรวดเร็วภายในระยะเวลาสั้นๆศัตรูในสายตาของฮานลี่ก็เปลี่ยนเป็นสงบนิ่ง ราวกับว่าพลังยุทธที่สลายหายไปก่อนหน้าบาดแผลทั้งหมดต่างฟื้นฟูกลับมาเป็น สภาวะก่อนหน้าที่ฮานลี่จะใช้เมล็ดอัศนีสวรรค์เจอผีแล้วบนโลกนี้จะมีเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไรซ่งเหมิงเห็นสถานการณ์เช่นนั้นแม้แต่กรวยน้ำแข็งที่อยู่บนมือ10 กว่าอันก็ยังลืม โยนออกไปบ่นพึมพำอย่างไม่อยากจะเชื่อไม่หยุดฮานลี่เองก็ตกตะลึงอย่างสุดๆเขาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกินอะไรเข้าไปเช่นกันคาดไม่ถึงว่าจะมีประสิทธิภาพเหนือสิ่งอื่นใดเช่นนี้เขาเคยอ่านคัมภีร์มาหลายเล่มแต่ไม่เคยมีคัมภีร์ไหนที่เอ่ยถึงสถานการณ์เช่นนี้ เขากินยาซ่อมแซมพลังเข้าไปนี่เป็นเคล็ดวิชาปีศาจพิเศษชนิดหนึ่งที่มีผลเพียง คนที่ฝึกฝนเท่านั้นจะต้องยอมทำลายพลังยุทธของตัวเองถึงจะสามารถหลอมยาวิเศษ ช่วยชีวิตนี้ออกมาได้ของเช่นนี้ใช้ได้เพียงกับตัวเองเท่านั้นหากใช้กับคนอื่นนั่นก็คือยา พิษเสียงที่เย็นชาใสก้องกังวานดังขึ้นมาจากด้านหลังของเฉินเฉียวเชี่ยนฮานลี่อด ไม่ได้ที่จะตกตะลึงเล็กน้อยและเฉินเฉียวเชี่ยนเองก็มีใบหน้าที่ทั้งตกตะลึงทั้งดีใจขณะ หันกลับไปมองศิษย์พี่หญิงจงท่านไม่เป็นอะไรแล้วข้าสบายดีเป็นอย่างมากไม่มีอะไรต้องห่วงทว่าพอเห็นมนุษย์ครึ่งปีศาจสังหารศิษย์พี่หลิวด้วยตาของตัวเองแล้วข้าก็จะต้องฆ่าเขาให้ได้ ในที่สุดจงเว่ยเหนียงที่ได้สติกลับคืนมาจากภวังค์พลันฝืนยิ้มกับเฉินเฉียวเชี่ยนต่อจากนั้นพลันเอ่ยด้วยสีหน้า เยือกเย็นพวกเราต่างคิดอยากจะฆ่าเขาสิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้เขาเองก็มีความคิด เช่นเดียวกันฮานลี่ได้ยินคำพูดของจงเว่ยเหนียงแล้วพลันเอ่ยขึ้นอย่างเรียบๆโดย ไม่ได้หันศีรษะกลับมาได้ยินคำพูดนี้ของฮานลี่จงเว่ยเหนียงจึงมองลงไปด้วยความตกตะลึงผลลัพธ์คือ ใบหน้าจึงดูไม่ได้ขึ้นมาในทันใด ศัตรูที่ยิ่งใหญ่อย่างฮ่องเต้แคว้นเยโวที่อยู่ด้านล่างคาดไม่ถึงว่าตอนที่พวกเขากำลัง พูดคุยกันนั้นจะเก็บโล่ลำแสงกลับเข้าไปในร่างกายลำแสงสีโลหิตที่อยู่บนกายพลัน หนาแน่นขึ้น2-3เจ้างอยุทธภัณฑ์ที่อยู่ท่ามกลางลำแสงสีโลหิต2-3ชิ้นนั้นค่อยๆสูญเสียพลังสัมผัสท่ามกลางลำแสงสีโลหิตการโจมตีจากเคล็ดวิชาต่างๆและหุ่นเชิดต่างถูกเขาต้านทานเอาไว้ด้านนอก ลำแสงสีโลหิตแต่ลำแสงคุ้มกันที่อยู่เบื้องหน้าของคนคนนั้นมีเพียงไม่กี่ถืออเท่านั้นพลัง ยุทธของคนคนนี้เหนือกว่าก่อนหน้าแล้วเขาเงยหน้าขึ้นมามองฮานลี่และพวกด้วยแววตาเย็นชาดุจน้ำแข็งแอวบหนึ่งทันใด นั้นพลันยื่นแขนออกมาข้างหนึ่งคว้าไปที่อากาศทางด้านหลังไข่มุกสีแดงเพลิงเม็ดหนึ่ง พลันพุ่งออกมาจากทางด้านหลังตรงจุดไหนสักแห่งเข้าไปอยู่ในมือของเขาอย่าง แม่นยำเมื่อเห็นฉากนี้แววตาฮานลี่เปล่งประกายแปลกประหลาดแอวบผ่านไปและคิดถึง ชายผู้สวมอาภรณ์สีฟ้าที่ตายด้วยเมล็ดอัศนีสวรรค์ของตนเอง ดูแล้วไข่มุกนั่นจะเป็นสิ่งที่ตกทอดมาจากคนคนนั้นเมื่อรวมเข้ากับยาโลหิต เบญจธาตุในวันนี้ขอแค่สามารถสังหารคนคนนี้ได้ก็จะได้รับสมบัติที่มีผลประโยชน์ อย่างมากกับระดับหลอมรวมเด็กเอ๋ยยังมีเมล็ดอัศนีสวรรค์อีกหรือไม่หากมีแล้วก็ข้าจะยืนอยู่ตรงนี้รับการโจมตีของเจ้าอีกสักเม็ดดูว่าพลังทำลายล้างจากเมล็ดอัศนีสวรรค์ของเจ้าหรือว่าพลัง ป้องกันเคล็ดวิชาปีศาจของข้าจะแกร่งกว่ากันฮ่องเต้แคว้นเยโวสอดไข่มุกเม็ดนั้นเข้าไปในอกเสื้อด้วยความระมัดระวังพลางมองไปทางฮานลี่แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยือก เย็นเมื่อเอ่ยประโยคนี้ออกไปคนที่อยู่กลางอากาศต่างก็พากันตกตะลึงอดไม่ได้ที่จะ มองไปทางฮานลี่อีกครั้งฮานลี่มีสีหน้าไม่เปลี่ยนแปลงแต่ในใจกลับส่งเสียงเห่อออกมาอย่างเงียบๆเอ่ย ด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าข้าน้อยเองก็ประหลาดใจเป็นอย่างมากกว่านายท่านหรือว่าคนเมื่อครู่กันแน่ที่ เป็นผู้นำนิกายปีศาจทมิฬและยิ่งไปกว่านั้นดูจากสถานการณ์แล้วนายท่านน่าจะดูด พลังยุทธของคนคนนั้นไปกว่าครึ่งแล้วคาดไม่ถึงว่าในโลกนี้จะมีผู้บำเพ็ญเพียรที่ยอมปิดทองหลังพระทำเรื่องเช่นนี้ผู้แซ่ฮาน ไม่เข้าใจจริงๆฮานลี่ไม่ตอบคำถามของอีกฝ่ายแต่กลับเอ่ยถึงเรื่องอื่นแทนเห็นได้ ชัดว่าเผยความคิดตาต่อตาฟันต่อฟันออกมา แต่ฮ่องเต้แคว้นเยโวได้ยินแล้วกลับเผยสีหน้าแปลกประหลาดทั้งเหมือนกับ หัวเราะเยาะแต่ก็เหมือนกับเสียใจแต่ต่อจากนั้นคนคนนี้ไม่รู้ว่าคิดอะไรขึ้นได้กลิ่น อายสังหารบนใบหน้าจึงเพิ่มสูงขึ้นคิ้วคู่นั้นเหยียดตรง ฮานลี่รู้สึกเย็นวาบในใจริมฝีปากเปิดออกน้อยๆทันทีส่งเสียงไปข้างหูของคน อื่นๆเบาๆทำให้เฉินเฉียวเทียนและซ่งเหมิงทั้งสี่คนเผยสีหน้าตกตะลึงออกมา ฮานลี่เห็นเช่นนั้นพลันเอ่ยด้วยเสียงเย็นชาว่าข้าจะพูดแค่นี้จะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่พวกเจ้า ประโยคนี้ของฮานลี่ไม่ได้ส่งเสียงไปด้วยเหตุนี้แม้แต่ฮ่องเต้แคว้นเยโวที่อยู่ ด้านล่างต่างก็ได้ยินอย่างชัดเจนทำให้ใบหน้าของเขาเย็นชาทันใดนั้นจึงชูนิ้วขึ้น ลำแสงสีแดงขนาดเท่าหัวแม่มือพุ่งออกมาภายในพริบตาก็มาอยู่ตรงเบื้องหน้าของ ฮานลี่ตกตะลึงถึงแม้ว่าจะตะลึงค้างกับความรวดเร็วของลำแสงสีแดงแต่ก็ยังพอ นำโล่เกล็ดสีขาวและกระดองเต่าออกมาต้านทานเอาไว้เบื้องหน้าได้ทันต่อจากนั้น ลำแสงสีเขียวบนตัวก็ระเบิดออกโล่ลำแสงสีเขียวสายหนึ่งปรากฏอยู่บนร่างของเขา ปะทะเข้ากับการโจมตีที่ไม่รู้รายละเอียดฮานลี่ไม่กล้าประมาทเลยแม้แต่นิด เสียงฟุบฟุบดังขึ้นสองครั้งเบาๆฮานลี่แทบจะได้ยินในเวลาเดียวกัน ร่างกายก็ตระหนักได้อย่างกระทันหันต่อจากนั้นไหล่ขวาพลันรู้สึกร้อนความเจ็บปวด แผ่ซ่านเข้ามาสีหน้าของฮานลี่ดูไม่ได้เป็นอย่างมากขณะหันกลับไปมองเห็นเพียงไหล่ขวามี โลหิตสดๆไหลอยู่คาดไม่ถึงว่ามีรูโลหิตขนาดเท่านิ้วมือปรากฏขึ้นเลียริมฝีปากที่ค่อนข้างแห้งผากเล็กน้อยฮานลี่มองไปทางยุทธภัณฑ์สองชิ้นที่อยู่ เบื้องหน้าอย่างไม่ยากจะเชื่อมีรูขนาดเล็กๆรูหนึ่งเช่นกันปรากฏอยู่บนยุทธภัณฑ์โล่เกล็ดสีขาวและกระดอง เต่าที่อยู่ซ้อนกันพวกมันต่างก็ถูกลำแสงสีแดงที่ไม่สะดุดตาทะลุผ่านเข้ามาส่วนโล่ กระบี่มรกตดั้งเดิมบนร่างของเขากลับไม่มีผลต่อมันแม้แต่น้อยแทบจะสัมผัสแล้ว แต่กระเจิงไปต่างถูกลำแสงสีโลหิตนั้นทำให้สลายไปจนไร้เงาแล้ว เมื่อมองมาถึงตรงนี้หัวใจของฮานลี่พลันรู้สึกหนักอึ้ง เท่าหากไม่ใช่ว่าเขาฝึกฝนย่างก้าวควันตาข่ายร่างกายว่องไวครานี้เขาคงถูกโจมตี ทะลุหัวใจจนตายเสียแล้วหากไม่ระมัดระวังในโลกของผู้บำเพ็ญเพียรผู้ใดก็มิอาจ รักษาชีวิตน้อยๆเอาไว้ได้ฮานลี่ยิ่งคิดในใจก็ยิ่งขนลุกซู่ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าอีกฝ่ายดูดซับพลังยุทธของชายที่สวมอาภรณ์สีฟ้าไปแล้วจะต้องเหนือกว่าก่อนหน้านี้แต่จะร้ายกาจมากจนเหนือชั้นขนาดนี้นี่ก็เป็นเรื่องที่ นอกเหนือความคาดหมายเป็นอย่างมากฮานลี่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขากำลังหวาดกลัวอย่างสุดๆฮ่องเต้แคว้นเยโวที่อยู่ด้านล่าง เห็นการโจมตีนี้ไม่อาจสังหารฮานลี่ได้ในใจก็ยิ่งตื่นตระหนกอย่างสุดๆอย่ามองว่าเมื่อครู่เขาใช้วิชายุทธออกไปแล้วดูเหมือนว่าจะไม่ได้เปลืองแรงอะไร เลยสักนิดแต่ที่จริงแล้ววิชายุทธทะลวงวิญญาณโลหิตนี้เป็นสิ่งที่เขาฝึกฝนในยาม ปกติค่อยๆรวบรวมปราณแท้ในร่างกายเอาไว้ด้วยกันหลายสิบชั้นซ่อนเอาไว้ใน ร่างกายเพื่อใช้สังหารศัตรูเป็นการโจมตีครั้งเดียวที่สมบูรณ์แบบไม่เพียงตอนที่ฝึกฝนรวบรวมมันเอาไว้อย่างยากลำบากและยิ่งไปกว่านั้นตอนที่ หลอมเสร็จครั้งหนึ่งก็เปลืองเวลายาวนานมากเป็นหนึ่งในเคล็ดวิชาที่ใช้สังหารของ เคล็ดวิชาปีศาจแต่ก่อนที่เขาปล่อยวิชายุทธนี้ออกไปก็ราบรื่นไร้อุปสรรคไม่มีผู้บำเพ็ญเพียรสัก คนที่สามารถรอดพ้นจากการโจมตีครั้งนี้ได้แต่ตอนนี้คาดไม่ถึงว่าฮานลี่จะได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนี่จะไม่ทำให้ เขาตกตะลึงได้อย่างไรทะลวงวิญญาณโลหิตที่อยู่ภายในร่างกายของเขาในครานี้เหลือเพียงครั้งเดียว เท่านั้นควรจะลองโจมตีฮานลี่อีกสักครั้งหรือไม่นี่จึงทำให้เขาเกิดอาการลังเลเล็กน้อยเฉิงเฉียวเชี่ยนและพวกเองต่างก็ต่างนิ่งค้างกับการโจมตีเมื่อครู่ขณะมองไปยัง อาการบาดเจ็บของฮานลี่อดไม่ได้ที่จะหน้าเปลี่ยนสีเป็นอย่างมาก ฮานลี่ได้กลายเป็นเสาหลักของคนพวกนี้ไปโดยไม่รู้ตัวบาดแผลที่นอกเหนือความ คาดหมายของเขาทำให้คนอื่นๆตื่นตระหนกไป ฮานลี่เลื่อนสายตาออกจากบาดแผลปากก็พ่นคำพูดออกมาอย่างไม่ลังเล แม้แต่น้อยต่อจากนั้นพลันปล่อยพลังยุทธไปที่เรือเทวลมใต้ฝ่าเท้าอย่างบ้าคลั่งคนก็แอวบ หายบินไปทางยุทธภัณฑ์ขับเคลื่อนด้านข้างซ่งเหมิงจงเว่ยเหนียงและพวกได้ยินต่างก็มองสบตากันบินตามฮานลี่มาทาง ด้านหลังติดๆฮ่องเต้แคว้นเยโว่เห็นสถานการณ์เช่นนั้นพลันตกตะลึงแต่ต่อจากนั้นพลันยิ้ม อย่างเย็นชาร่างของเขาแอวบไปหายขึ้นมาอยู่กลางอากาศต่อจากนั้นพลันบินไล่ตามไปแต่ ภาพตรงหน้ากลับพร่าเลือนหุ่นเชิด10 กว่าตัวล้อมรอบเขาเอาไว้ตรงกลาง